ข้าวหน้าปลาดิบกินได้แบบไม่อั้น สามทุ่มครึ่งมีราเมงให้กินฟรีอีกราเมงมาแล้ว นี่คือหน้าตาราเมงของเรานะคะ คือแบบน่ากินมากเลย ออนเซ็นส่วนตัวมีถึงสามห้องด้วยกันทุกคน
สามห้อง
ไอติมฟรี กินเกล็ดแห้งก็ได้ใช่ไหมเมจิโหดีมากเลยอะ
どうもどうも
ดามดามมาพบกับเราสองคนอีกแล้วในช่อง
กิน
กินยูดีนั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้กิ๊กกับเมจิเราจะมีเรียวกังออนเซ็นสุดหรูแต่ว่าราคาถูกมากที่ทาคายาม่านั่นเองนะคะ ไปเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลย แต่ก่อนอื่นที่จะไปดูโรงแรม ทางผ่านโรงแรมจะมีตลาดเล็กๆด้วย ไปเดินตลาดก่อนดีกว่า โอ้ยทุกคนอันนี้เป็นตลาดไอ้ดูมีหิมะดูมีน้องหมาน่ารักจังเลยคาวาอิ น่ารัก <laughs> สโกยโอโทนาชิ <laughs> นี่ทุกคนก็จะเป็นตลาดเล็กๆแบบนี้นะคะ เป็นคนท้องถิ่นอย่างเงี้ย ชาวบ้านเนี่ยเขาก็จะมาขายเกี่ยวกับพวกแอปเปิลผลไม้ผักอะไรอย่างนี้ ที่นี่กันนั่นเองทุกคนใครที่แบบว่าอยากได้บรรยากาศแบบชาวบ้านชาวบ้านมาซื้อของกันอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะมาเดินตลาดนี้ก่อนได้ เดี๋ยวต่อไปเข้าโรงแรมกันเลยดีกว่าทุกคนเดินจากตลาดไปเพียงแค่
เจ็ดนาทีเอง
เจ็ดนาทีเท่านั้นนี่ทุกคนและนี่เป็นบรรยากาศของในโรงแรมนะคะ คือแบบสวยมากเลยนะ ตรงล็อบบี้อะไรเงี้ยก็คือสวยมาก ชั้นล่างเนี่ยนี่เขาจะมีขายของฝากด้วย แต่ที่สำคัญก็คือ มีกาแฟให้ดื่มฟรีตั้งแต่บ่ายสองกันเลยทีเดียว สามารถมาดื่มกาแฟตรงนี้ได้ฟรีกี่แก้วก็ได้ โอเคทุกคน
はいよー。
และตอนนี้เราก็เช็คอินเข้ามาในห้องเป็นที่เรียบร้อย และนี่คือห้องของเรา แต่ยังไม่ต้องดูห้องกันหรอก เป็นเพราะว่าโรงแรมนี้เขามีออนเซ็นส่วนตัวถึง
本当は
สามห้องกันเลยทีเดียว
三本。
จะรออะไร ไปออนเซ็นกันก่อนเลยดีกว่า นี่ทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ในออนเซ็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
はいよー。ね
ออนเซ็นส่วนตัวมีถึงสามห้องด้วยกันทุกคน
三本。
และนี่คือห้องแรก บรรยากาศสวยมากสามารถเห็นวิวข้างนอกได้ด้วย
สวยมาก เลย
และมีหิมะด้วยนั่นเองทุกคน และนี่เลย อันนี้คือชุด อันนี้เรียกว่า
寒い。
ชามุยนั่นเองนะคะ คือไม่ใช่ชุดยูกาตะนะทุกคน ของโรงแรมนี้เนี่ยแหละ เราก็สามารถใส่ชุดนี้มาแล้วมาเข้าออนเซ็นได้เลย ห้องนี้เนี่ยเป็นแบบส่วนตัวมีสามห้องสามแบบด้วยกันนั่นเองทุกคน เสียเวลาทำไม ขอตัวไปแช่ออนเซ็นก่อนนะ
ยัง ทุกคนสบายมาก
ถ้าเป็นป้ายแบบนี้นี่นี่แบบนี้คือไม่มีคนเข้า พอเราจะเข้าไปข้างในใช่ปะ กลับด้านจ้ะ แค่นี้เองง่ายมาก ไป เดี๋ยวต่อไปเราจะไปเข้าออนเซ็นห้องที่สองเหมือนเดิมทุกคน ตอนนี้ว่างอยู่ เราก็จะต้องกลับป้ายแป๊
โอ้สวย
บเฮ้ยสวย ดูดิโอ้ห้องนี้เป็นหินเลยทุกคน ว้าว แล้วเห็นวิวเมืองด้วยดูดิ สวยมาก โอ้ยตอนนี้แบบอากาศยามเย็น สวยมาก ดูดิ เห็นวิวเมืองด้วยนะคะ แล้วก็ห้องนี้นี่จะมีความแบบเป็นหินแบบนี้ด้วย เก๋มากเลยอันเนี้ย
ดีครับ
ดีเนาะ
ดี
นี่ทุกคน และนี่ก็คือห้องสุดท้ายเป็นแบบนี้ นี่เลย นี่นะคะ ห้องสุดท้ายก็คือจะคล้ายๆกับสองห้องเมื่อกี้เพียงแต่ว่าจะเล็กกว่านั่นเองทุกคน แต่ว่าเห็นวิวเมืองเหมือนกันเลยนั่นเองนะคะ แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งคือตรงนี้ห้องนี้เขาจะมีกระจกด้วย เช่นแบบถ้าใครแบบกลัวหนาวหรือว่าเฮ้ยเป็นวิวเมือง กลัวว่าคนอื่นจะเห็น มาห้องนี้ได้เขามีกระจกกั้นไว้ด้วยนั่นเองนะคะ ทุกคนก็สามารถเข้าได้นี่ บรรยากาศเป็นแบบนี้เลย ไอติมฟรี นี่มีหลายรสด้วย หลังจากที่แช่ออนเซ็นเสร็จเรียบร้อย ไอติม เขามีให้กินฟรีต่างหากอืม อร่อยด้วย มีหลายรสชาติด้วย
อาบน้ำเสร็จแล้วก็กินไอติม
อืม
มีความสุข
ดีมากนะ เพราะว่าเวลาที่เราไปแช่ออนเซ็นเนาะ
อืม
เราจะร้อนมาก พอร้อนปุ๊บ ออกมากินไอติมได้จ้า ดีมากเลยโรงแรมนี้ นี่ทุกคนตามต่อมาด้วยห้องนี้ ห้องซักผ้านี่ เครื่องซักผ้านี้นะคะ ใช้ฟรี แต่ว่าใครอยากอบแห้งก็จะต้องเสียเงิน แต่คือซักผ้าฟรีอ่ะ คิดดู ถ้าอย่างใครที่แบบเป็นนักท่องเที่ยวอะไรเงี้ย ก็คือสบายเลยใช่ป่ะ เรามีเสื้อผ้าปุ๊บ เฮ้ย ไม่ได้ซักมาหลายวันมาซักที่นี่เลยก็ได้นะ แล้วนี่จ้ะ มีน้ำยาซักผ้าให้อีกด้วย เลิศมากเลยเนาะ ไอ้ทุกคน
เย
ตอนนี้เราก็กลับมาที่ห้องเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวกิ๊กกับเมจิเราจะพาทุกคนมาดูที่ห้องกันบ้างดีกว่าว่า
สบายมา ก
ห้องนี้บรรยากาศเป็นยังไง แต่จะต้องบอกเกริ่นไว้ก่อนว่า หลังจากที่ดูห้องเสร็จแล้วตอนกลางคืนสามทุ่มครึ่งที่นี่มีราเมงให้กินฟรีอีก โอ้โห ของฟรีเพียบเลยปะของฟรีเพียบ
บริการดีมาก
ไปแต่ตอนนี้ดูห้องกันก่อนเลยดีกว่า
ยาว
นี่เริ่มจากอันนี้เป็นทางเข้า นี่บรรยากาศเป็นแบบนี้เลย กว้างขวางนะนู่นมิจิไปอยู่ริมนู้นเลยดิ ลึกไหมตอนนี้กิ๊กอยู่ตรงทางเข้ามิจิเอ้า <laughs> เป็นอะไร เป็นอะไรอ่ะ อันนี้นี่คือแบบไม่ได้แกล้งนะ อันนี้คือเรื่องจริงใช่ไหม นี่ทุกคนทางเข้านะคะก็จะจะมีที่เก็บของนั่นเองทุกคนเราก็วางกระโปรงกระเป๋าไว้ที่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีกาต้มน้ำร้อนตรงนี้นี่มีที่ล้างมือด้วยนะเห็นปะเฮ้ยมีอ่างล้างมือตรงนี้ด้วยถือว่าดีมาก แล้วแบบ หืม อะไรพี่เจ ควรตลอด โรงแรมนี้เนี่ยนอกจากจะมีออนเซ็นแล้ว เขาก็มีห้องน้ำและก็ห้องอาบน้ำในตัวเพื่อแบบตอนเช้าสภาพหัวเป็นแบบเนี้ยขี้เกียจจะไปออนเซ็นอ่ะฉันไม่อยากที่จะขึ้นลิฟต์แบบไปเข้าออนเซ็น อาบน้ำในห้องตัวเองก็ได้จ้ะ ถือว่าดีนะเพราะปกติเนี่ยถ้าเป็นออนเซ็นส่วนใหญ่ของญี่ปุ่นเลยเนี่ยนะถ้ามีออนเซ็นจะไม่มีห้องอาบน้ำในห้องเยอะแล้วไม่ใช่เนาะ
ね。
ถือว่าอันนี้นี่คือมีครบครันแต่ยังไม่หมดตรงนี้ นี่อันนี้เป็นฝั่งห้องนอนของเรานั่นเองทุกคนพอเข้ามาปุ๊บซ้ายมือปุ๊บก็จะเจอกับนี่ก่อนเลยโซฟาสามารถนั่งได้สองคนเลยนะถือว่าสบายทุกคนแล้วดูเตียงเตียงใหญ่มาก ใหญ่มากเตียงใหญ่ใหญ่แบบดู
นอน
ร้อนยังไงเนี่ยนอนขวางนอนอย่างนี้ยังได้เลยอะ โอ้โห เตียงใหญ่มาก
สวยด้วย
และดูวิวจากห้องเราซะก่อนวิวห้องเราสวยมากทุกคน
โอ้ สวยจริง
และนี่คือตอนเย็นนะคะสามารถมองเห็น sunset ได้ด้วยแสงสีชมพูฟินมากโรแมนติกมากเพราะว่าพระอาทิตย์ตกดินฝั่งนี้นั่นเองนะคะและไม่หมดห้องนี้หันกลับมาตรงนี้นะก็จะมีพวกทีวีแล้วก็ของอะไรต่างๆมีโต๊ะเครื่องแป้งด้วยสามารถที่จะนั่งแต่งนงแต่งหน้าอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนั่นเองนะคะส่วนชุดที่เราใส่นะเขาก็จะแขวนอยู่ในนี้นั่นเองทุกคนก็สามารถที่จะเอามาใส่ได้อันนี้เนี่ยจะใส่ไปออนเซ็นก็ได้หรือว่าจะใส่นอนอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะตอนเช้าใส่ไปกินอาหารเช้าได้ปะ
น่าจะได้นะ
น่าจะได้เนาะเออเพราะว่าเรียบร้อยไงทุกคนเป็นแบบมีกางเกงนั่นเองนะคะโอเคห้องก็จะมีประมาณนี้เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีตอนสามทุ่มครึ่ง ทุกคน สามทุ่มยี่สิบแปดนาทีแล้ว
はいよ。
เป็นไงตรงต่อเวลาป่ะ <laughs> อีกสองนาทีจะได้ไปกินราเมงเอาจริงๆเลยว่าวันนี้เนี่ยเราตื่นกันประมาณตั้งแต่ตีห้าครึ่งเนาะ
อืม
เพื่อที่จะเดินทางมาทาคายาม่าทุกคน เอาดูหน้า ง่วงมากถ้าเป็นปกติเนี่ยเราน่าจะอาบน้ำนอนเถอะอะไรเงี้ยแต่เพราะอะไรปะเพื่อทุกคนเลย
そう。
เพื่อเอาเอาหลักๆคือเพื่อของฟรี
โอเคไป
<laughs> ไปกินราเมงกันดีกว่าทุกคน สามทุ่มครึ่งสภาพนี้ ราเมงจะอร่อยไหมพี่ น่าจะ
ซักผ้าเสร็จด้วย
ผลตากผ้า ก็ซักฟรีไงก็ซักฟรีไง
ก็ซักฟรีไง
ไปทุกคนตอนนี้เราลงมาที่ชั้นหนึ่งเห็นไหมเขาเขียนไว้ทุกคนอ่านออกเนาะ
ไม่เอา
<laughs> อ่านไม่ออก
น่าจะ
สามทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่มมากินราเมง นี่ กินด้วยดิ อุตส่าห์นั่งรอถึงสามทุ่มจะกินคนเดียวเธอ นี่ทุกคนอันนี้เป็น ชั้นหนึ่งนั่นเองนะคะ มาสั่งราเมงที่นี่ คือตอนเช้าเนี่ยเราก็กินข้าวกันที่นี่นะ นี่เป็นห้องอาหาร กลางคืนเป็นแบบนี้ ซึ่งราเมงแบบ พนักงานเขาจะทำให้เลยเหรอ อ๋อเหรอ ส่วนผ้าเช็ดมือตะเกียบอะไรพวกเนี้ย ก็คือบริการตัวเองทุกคน น้ำเปล่าก็มีไว้ให้ด้วย นี่เวลาพอเราลงมาสั่งใช่ปะเขาก็จะมีป้ายแบบเนี้ยเขาเรียกว่าไม่ป้ายเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรเออสักอย่างเป็นแบบเนี้ยเป็นหมายเลขแล้วเดี๋ยวเขาก็จะเรียกเรานั่นเองคือแบบไม่ต้องมายืนรออะไรเงี้ยนะส่วนอาหารเช้าเราก็จะมากินที่นี่นะแต่อย่าเพิ่งพูดถึงอาหารเช้า เอาราเมงก่อน หิวแล้วหิวแล้วโอ้มาแล้ว
ホームじゃん。
หอมมากเลยอ่ะโอ้โหแบบเป็นราเมงแบบเหมือนกินที่ร้านเลยเนาะ ไม่คิดเลยว่าจะมาแบบนี้เลยเนี่ยอืม หอมมากทุกคนดู ราเมงมาแล้วนี่คือหน้าตาราเมงของเรานะคะคือแบบ น่ากินมากเลยคือกลิ่นหอมมากนะ ทีแรกกีคิดว่าแบบเอ๊ะเป็นถ้วยครับเปล่าวะคือแบบไม่เลยจริงจังมาก เป็นไงทุกคนหน้าตาราเมงของเราดูดิ อ๋อ เป็นโชยุราเมงทุกคน คือเป็นรสชาติแบบ กินง่ายๆอ่ะเออคือแบบมันไม่ได้แบบจัดจ้านรสเข้มข้นแบบเหมือนร้านอะไรขนาดนั้นแต่ก็คือ อร่อยกว่าราเมงถ้วย อืม การมีอย่างเงี้ยนะมันก็จะดีอย่างตรงที่ว่าจะช่วยประหยัดอาหารค่ำของเราด้วยได้นั่นเองทุกคน แต่ว่าขอตัวไปกินราเมงก่อนพรุ่งนี้ยังมีอาหารเช้าเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีในตอนเช้าเลยแล้วกัน สำหรับวันนี้ เอสิ เช้าอีกวันหนึ่งแล้วอันนี้คือ อาหารเช้านั่นเองทุกคนอยากจะบอกว่าอาหารเช้าที่นี่คือเยอะมากที่นี่นะคะเขาจะดังเกี่ยวกับเนื้อฮิดากิวนั่นเองทุกคนแล้วคราวนี้นี่เขาจะเอาอันนี้เนื้อฮิดากิวของที่นี่เลยนะเอามาทำเป็นแบบว่า
牛丼。
กิวด้งนั่นเองทุกคนเนี่ยอันนี้นี่คือเรากินได้แบบไม่อั้นเลยถ้าใครสั่งเป็นแบบเซตที่มีอาหารเช้าเหมือนกิ๊กกับเมจินั่นเองนะคะและยังไม่พอทุกคนเขาจะมีของทอดที่เอาเนื้อฮิดากิวมาทำด้วยเช่นกันแล้วก็อาหารเนี่ยมีค่อนข้างที่จะหลากหลายมากเลยนะ มีเยอะมากแต่ที่สำคัญมากไปกว่านั้น มีซาชิมิด้วย
ね、刺身コープ増えた。
มีปลาด้วยมีแบบปลามงปลาหมึกอะไรเงี้ยก็คือมีเหมือนกันกินได้แบบบุฟเฟ่ต์นั่นเองทุกคนคือแบบเฮ้ยดีมากเลยอะและกิ๊กก็ทำมาแบบนี้เลยจ้ะ ไปกินกันดีกว่า
เนื้อฮิดะ丼ดีกว่า
เอออันนี้เนื้อฮิดะ แกกินของทอด ทุกคนเนื้อฮิดะนี่คือแพงมากเลยนะ แต่ว่าพอมาอาหารเช้าโรงแรมนี้เขาให้เรากินของแพงเลยทีเดียว
อืมกินกับข้าวอร่อย
อืม
サクサクやん。
กรอบมาก ตามต่อมาด้วยสิ่งนี้ทุกคนดู เป็นไง ข้าวหน้าปลาดิบกินได้แบบไม่อั้น
ね、すごいね。มีทูน่าด้วย
ดู ทูน่าชิ้นใหญ่มาก อืม สดมากอ่ะ อร่อย คราวนี้เนี่ยเมื่อวานตอนเย็นนะที่เราไปเข้าออนเซ็นแล้วพอเราออกมามันจะมีไอติมใช่ไหม ตอนเช้าเนี่ยไอติมเนี่ยไม่มีนะ
อืม
แต่เขาจะเปลี่ยนเป็นเหมือนกับว่า ขวดเหมือนโยเกิร์ตอะแต่ว่าเป็นน้ำแอปเปิลซึ่งเราจะกินได้แบบไม่อั้นพอเข้าออนเซ็นเสร็จแล้วอะไรเงี้ยก็ออกมากินได้เลยคือแบบ
น้ำแอปเปิ้ล
เฮ้ยดีมากเลยนะ เก็บว่าที่เนี่ยการบริการ service อะไรต่างๆก็คือดี
ね、サービスดีมาก
ใช่ห้องออนเซ็นแต่ละห้องก็คือสวยห้องอาหารก็คือสวยมากบรรยากาศโรงแรมก็คือดีมากทุกคน โอเคทุกคน
โอเคทุกคน
ตอนนี้อิ่มมาก
อิ่มมาก
หลังจากที่ไปกินอาหารเช้ามาคุ้มมากทุกคนโรงแรมนี้ แต่เรายังไม่ได้บอกเลยว่าโรงแรมนี้มีชื่อว่าอะไร โรงแรมนี้ชื่อว่า
Takayama Ouan
Takayama Ouan นั่นเองนะคะ ใครมีแผนมาเที่ยวทาคายาม่ากิ๊กแนะนำเลยเพราะว่าสะดวกสบายด้วย เดินทางจากโรงแรมไปที่สถานีรถไฟนะคะ เพียงแค่
สามนาที
สามนาที หรือว่าใครมีแผนที่จะไปเที่ยวชิรากาวะโกะก็สามารถที่จะนั่งรถบัสจากหน้าสถานีได้เลยนั่นเองนะคะ ส่วนราคาของโรงแรมนี้นะคะ บอกได้เลยว่าถูกมาก
ถูกมาก
ราคาอยู่เพียงแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน
หนึ่งหมื่นสองพันเยน
เยนหรือตีเป็นเงินไทยเพียงแค่
สามพัน
สามพันหก
หกร้อยบาท
ร้อยบาท
สำหรับสองคนนะ
ใช่ สองคนนั่นหมายความว่าตกคนละ
หนึ่งพันแปด
หนึ่งพัน หกร้อย เอ้ย หนึ่งพัน
หนึ่งพันแปดร้อยบาท
แปดร้อยบาทนั่นเองนะคะทุกคน ใครมีแผนมาเที่ยวทาคายาม่าอย่าลืมมาพักที่นี่นะ
ね。